ถ้าไม่อยากให้รอกของนาที่รักนะครับ เป็นรอยขีดข่วนนานาระวังด้วยนะครับ รอกที่รักของนานาจะเป็นรอยขีดข่วนถุงใส่รอกนักตกปลาเขามีกันนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำของค่าย Forte นะ ใส่รอกสุดหรูมากเลยนะครับ พอเจอแสงจะมีวิบวับด้วยนะครับทำมาจากผ้าม้วนอย่างดี ปกป้องรอกของนานาเลยนะครับ สามารถใส่รัดบนคันเบ็ดแบบนี้เลยนะครับ ที่นานาเห็นอยู่นะครับ ใส่ได้ทั้งซ้ายและก็ขวานะ มีให้เลือกเลยนะครับนานะ ผมทิ้งลายแทงไว้แล้วนะครับ รอกเบส รอกทรงกลม รอกสปินนั่นเองนะครับ เป็นวิธีสามารถปกป้องรอกตัวโปรดคู่ใจของเรานะครับ เนื้อด้านในเป็นเนื้อ พี วี ซี นุ่มนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับนานาที่สนใจนะ สินค้าเย็บมาอย่างดีเลยนะครับ มีโลโก้ของ Forte เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รักษารอกตัวโปรดของนานาพีพีวัยรุ่นเลยนะครับ มีให้บริการมุมตะกร้าแล้วนะครับ มีรอกทรงกลม รอกหยดน้ำ รอกสปินนะครับ ของค่าย Forte แบบนี้เลยนะครับ ถ้านานารักรอกหยดน้ำของตัวเอง จัดได้เลยนะครับ เป็นรอกคุณค่าทางจิตใจนะ เอาไว้ไปตกคู่ใจ